สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะ โอ้ย คือเป็นวูบๆ วาบๆ มื้อนี้เฮาสิมาเคลียร์ประเด็นนะคะ ประเด็นมันมีผู้มาเม้น ประมาณว่า ทำไมเห็นกินแต่กับข้าวป้าน้อยแล้วไม่จ่ายตังค์ เคยเอาอะไรให้ป้าน้อยไหม เคยแบบว่าแบ่งปันเผื่อแผ่ หรือแบบเคยซื้อนู่นซื้อนี่ให้ป้าน้อยกินไหม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวอยากจะเดินไปเรียกป้าน้อยมาเหลือเกินนะคะ ไม่อยากให้เข้าใจแบบนั้นนะคะ นี่วันนี้ผิงก็มาอธิบายให้ฟังว่า สมัยก่อนนี้ เวลาไปซื้อข้าวบ้านป้าน้อยแกจะไม่เอาตังค์เลย ไม่เอาตังค์ ถามว่าเกรงใจไหม ความเกรงใจทุกคนมีนะคะ เกรงใจมากๆ บางครั้ง ไอ้แก้ม ตักข้าวตักกับอะไรหรือแกตักให้แล้วแต่ จะวิ่งเนี่ย จะวางเนี่ย สมมุติกระปุกตังวางอยู่งี้ ป้าน้อยเอา ไม่เอาเหอะ เอาไปเหอะ เอาไปเหอะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องจ่าย ไป ไปเลย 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 เอาแกบอกอย่างเงี้ย ทีนี้ไอ้แก้มก็เกรงใจ เราผิงก็เกรงใจ วางปุ๊บวิ่งเลย แกถึงจะอันนี้ พอหลายๆ ครั้งนะคะ แกก็บอกว่า ก็เราก็มานั่งคุยกัน ก็บอกว่าไม่ต้องจ่าย เพราะว่าแบบว่าประมาณว่าแกก็เอ็นดูเราด้วย บางทีตักมาก็มากินด้วยกันบ้างนะคะ แล้วทีเนี้ย ณ ปัจจุบันนี้คือกินข้าวก็กินร้านป้าน้อยนะคะ ตักข้าวก็ตักบ้านป้าน้อย ถึงจะอธิบายยังไง ให้ตัวเองเข้าใจด้วย แล้วก็ให้พี่น้องเข้าใจด้วย ก็คือ ปัจจุบันนี้ไม่จ่ายเงินจริงค่ะ ไม่จ่ายเงินนะคะ ไม่จ่ายเงินจริง แต่ถามว่าเคยเอาอะไรให้ป้าน้อยกินไหม เคยนั่นเคยนี่ไหม ผิงไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆ ดูนะคะ เนี่ย อย่างกลับยโสมาอาทิตย์เมื่อวานวันสองวันเนี่ย แก้มได้ของฝากมา ก็เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอาอะไรอะ เอาอะไรนะ
เพิ่งถึงโรงงานนะ
เอาอะไรหน่อไม้ต้ม เอาอะไรเนี้ยมา อะไร อะไร ทำไมถึงวิ่งกันขนาดนั้น <laughs> เออ นะคะ นั่นแหละก็เอามาฝาก ไม่ใช่ว่าไม่มีกับข้าวเหมือนกัน บางทีผิงซื้อหมูซื้อปลาซื้ออะไรมาจากตลาดที่มันจะมาทำมาอัดคลิป หรือมากินให้พี่ๆ ดู ก็แบ่งไว้ให้ป้าน้อย เพราะว่าแกทำกับข้าว บางทีแกไม่ว่าง ถ้าวันไหนที่แกทักขึ้นกับข้าวเยอะ แกจะไม่ได้มา ไม่ได้มานั่งกินกับเราอะไรประมาณเนี้ย วันไหนที่แกว่างแกแบบว่าทำกับข้าวไม่ได้เยอะ หรือว่าทำเสร็จเร็วแกก็จะมีเวลาเดินมาเม้าท์มอยเดินมานั่งกินกับเราตลอด
อ๋อ
นะคะ ทีนี้
โทษนะ
จะเอาเลย นั่นแหละพิงก็
อะไรอะ
คอมเมนต์ในคลิปเลยนะข้าวมันไก่เหรอน่องไก่ใช่ไหมคอมเมน
ไม่เม้นใน น่องไก่นั่นแหละ
ต์ประมาณว่าไหนนะ
เขาบอกว่าอะไรวะ เห็นแต่ไปเอาของบ้านป้าน้อยเห็นแต่ไปกินของบ้านป้าน้อยเคยให้เขาบ้างไหมเคยเอาอะไรให้เขาบ้างไหมทำไมกินแต่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยงง
เขาเรียกว่าถ้อยอาศัยเขาเรียกว่าอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ แม่นหยัง แม่นหยัง น่ารักไหมขาตั้งกล้อง ปัจจุบันนี้คืออาศัยซึ่งกันและกันเช่น ถามว่าผิงกับแก้มเอาข้าวร้านป้าน้อยมากินนี่
ก็เห็นไปบอกให้แม่ฟังแม่เห็นแต่หานั่นหานี่ฝากเนาะ เพิ่นจะ
ผิงไปตักข้าวบ้านป้าน้อยมากินนี่ เวลาเพิ่นใช้หยังผิงไปหมดเด้ เวลาเพิ่นใช้หยังเพิ่นต้องการหยังเพิ่นก็สิมาใช้เรา เวลาเพิ่นขาดเหลืออิหยัง เราก็ช่วยเหลือเพิ่นได้ตลอด
เวลาเพิ่นหิวน้ำหรือว่าหยังสิเพิ่นมาเทกินได้ขนมหยังสิบ่เคยคิดคือกัน
อีกอย่างหนึ่งนี่พี่น้อง ลบชากับชานั่นเพิ่นสิมักกินชาเขียว เวลาเพิ่นหิวน้ำเพิ่นก็สิรู้เลยว่ามาถึงร้านนี้ปุ๊บ ถ้าอยากวันไหนที่แกอยากกินชาเขียวนะคะหรืออยากกินน้ำอะไรเย็นๆเนี่ยแกเดินมาแกจะเทกินเองเลยซึ่งเราก็ไม่เอาตังค์แกเหมือนกัน วันไหนที่แกอยากกินของหวาน แกไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกว่าผิง ป้ากินนู้นกินนั่นไม่ต้องบอกเลยว่าป้าหยิบได้เลยป้าหยิบได้ทุกอย่าง แต่ เราไม่ได้ ถ่ายณตอนนั้น เพื่อที่จะออกสื่อ
ก็บ่คิดว่าสิ
สิ่งที่เราสื่อสารออกไปก็แค่ว่าป้าน้อยเอากับข้าวมาให้กิน กินแต่ร้านป้าน้อยอะไรเงี้ยหมายถึงว่ากินแต่ของเขาทำไมผิงไม่เผื่อแผ่ เผื่อแผ่ตลอดพี่น้องเผื่อแผ่ตลอดมีหยังไปเอิ้นเพิ่นถามแก้มได้ถามแก้มได้เอิ้นเพิ่นกินข้าวทุกมื้อ
ไปยืนถามเพิ่น
บางเทื่อไปเอิ้น2รอบ3รอบ นั่งท่ากินข้าวเพิ่นมื้อใดที่เพิ่นบ่มาเพิ่นก็สิบอกเราก็สิได้นั่งกินก่อนนะคะ อีกอย่างก็คือ นั่นแหละตำกล้วยเงี้ยแกจะชอบกินแกก็จะหาเพื่อนกินตำกล้วยแกจะเอามาสู่ไอ้แก้มกินนะ นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ผิงอยากออกมาอธิบายนะคะ บ่ได้แก้โตเด้อพี่น้อง อยากอธิบายให้ฟัง ไลฟ์สไตล์ชีวิต บางเทื่อเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งแค่บางมุม บางคนก็อาจจะเลยสิจะว่าบ่เข้าใจว่า เอ้า คือเห็นแต่ไปกินของเขา เอ้า คือเห็นแต่นั่งกินนะ ที่จริงแล้วในหนึ่งวันหรือในชีวิตประจำวันนี่ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮ็ดแล้วบ่ได้ออกสื่อนะคะ นั่นล่ะ ผิงอาจจะผิดที่บ่สื่อสารหรือที่บ่ แบบว่า พี่น้องเห็นแค่มุมมุมเดียว พี่น้องก็คิดไปต่างๆ นานาแล้ว อิหยังประมาณนี้นะ ผิงก็ต้องขอโทษนำ ณ จุดๆ นี้นะคะ กะนี่แหละ นี่คือสิ่งที่อยากอธิบายสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวถ้ามีเม้นใดอันใดต้องมาอธิบาย ต้องมาเคลียร์อีก ก็ถามได้ ถามได้พี่น้อง อันนี้ก็ดีคือกัน ผิงสิได้อธิบายให้ฟัง ทุกคน บางคนเขาอาจจะมีสิ่งที่คาใจแต่บ่กล้าเม้น บ่กล้าเม้น อันนี้ก็ดีคือกัน ผิงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเม้น อันนี้ผิงบ่ได้มาด่าหรือว่าบ่ได้มาหยัง อันนี้ผิงคือออกมาอธิบายพี่น้อง เออ ดีคือกัน แบบ เออ ดีเนาะ
ดี เขาสิได้
เออ เขาสิได้ฮู้ เขาสิได้อธิบายให้เพิ่นได้ฟังนำนะจ๊ะ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ เม้นมาได้ สอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผิงสิมาตอบในคลิปหน้าเด้อ คอมเมนต์บางคอมเมนต์ผิงก็บ่ได้ตอบ กะต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย